เข้าสู่ยุคสุกี้สามก๊กนะครับ งานนี้เหมือนว่า MK จะเจ็บสุดนะครับ แต่ถ้ามาดูแล้วคนที่ยิ้มได้แน่นอนก็คือทางเซ็นทรัลหรือว่า CRG ครับ เพราะว่าซื้อลัคกี้สุกี้ไปในราคาที่ถูกมากๆนะครับ เป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในคลิปนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันของสุกี้ทั้งหมดสามหม้อหรือจะเรียกถ้าเป็นสงครามการรบก็เป็นสามก๊กก็ได้เช่นกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของ MK กับสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมีการแข่งกันรอบนี้ลัคกี้สุกี้เนี่ยนะครับที่นำทีมโดยทางเซ็นทรัลหรือว่า CRG เข้ามาร่วมวงด้วยนะครับปรากฏการณ์นี้เนี่ยทำให้เกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะทำไม CRG เข้ามาร่วมวงในครั้งนี้เพราะว่าเขาซื้อฝั่งของลัคกี้สุกี้ไปด้วยราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันล้านบาทนะครับเก้าร้อยสี่สิบล้านบาทเข้าไปถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถามว่าการซื้อในครั้งนี้ของทางเซ็นทรัลถือว่าถูกหรือแพงลองไปเปรียบเทียบดูครับกับทาง เจมาร์ท เมื่อสามปีก่อนเขาเข้าไปซื้อสุกี้ตี๋น้อยด้วยราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทแต่ถือหุ้นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับมันหมายความว่า CRG ซื้อค่อนข้างถูกกว่าเมื่อไปเปรียบเทียบแบบเม็ดต่อเม็ดนั่นเองเนี่ยนะครับถ้าไปดูทางด่วนของทางเซ็นทรัลกรุ๊ปหรือว่า CRG เขาทำแบบนี้เป็นประจำครับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวโอ้โหฝั่งของโรงแรมก็เหมือนกันยังมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของดุสิตธานีร้านอาหารครับพอเขาไปมองว่าหูยจุดไหนเนี่ยน่าจะทำกำไรให้กับเขาเขาก็เข้าไป เอ็ม แอนด์ เอ Merge and Acquisition ก็คือควบรวมเข้ามาเลยทันทีเนี่ยนะครับแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพราะร้านอาหารหลายร้านที่ดูทรงดีเนี่ยนะครับเซ็นทรัล CRG เนี่ยเขาก็ดึงเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้จะพาทุกคนมาดูกันนะครับว่าทั้งสามเจ้าสามสุกี้สามหม้อเนี่ยเขาเรื่องของผลประกอบการเรื่องของธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะพอพูดถึงฝั่งของผู้เล่นสามรายหลักครับอย่างทาง MK สุกี้ก่อนเป็นผู้นำตลาดอยู่ที่สามสิบแปดปีครับทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบสองสาขาทั่วประเทศรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า ล้านบาทกำไร หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทในปีหกเจ็ดนะฮะแล้วก็กำไรเนี่ยก็ปรากฏว่าถูกกดลงอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะถูกกดดันจากยอดขายที่ลดลงต่ำกว่าประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ก็พยายามจะสร้างโบนัสสุกี้เพื่อที่จะตอบโต้คู่แข่งนะในราคาที่ถูกลงหรือที่เรียกกันว่า Fighting Brand นั่นเองถามว่าออกมาเพื่ออะไรเพื่อมาแข่งขันกับสุกี้ตี๋น้อยครับผู้ท้าชิงที่มาแรงสาขารวมทั้งหมดเนี่ยเขามีอยู่ที่เก้าสิบหกแห่งนะครับแบ่งเป็นสุกี้ตี๋น้อยตี๋น้อยบาร์บีคิวแล้วก็ตี๋น้อยโกซึ่งทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเติบโตเร็วมากฮะวางเป้าเปิดสาขาใหม่ทุกสัปดาห์กลยุทธ์ก็คือราคาถูกคุ้มค่าแล้วก็เปิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับขณะที่เจ้าใหม่ล่าสุดก็คือทาง ลัคกี้สุกี้ ถือว่าเป็นเจ้าใหม่ในตลาดการแข่งขัน แต่ว่าเป็นเจ้าเก่าที่ทำมานานแล้วพอสมควร แต่ว่าโอ้โหตอนนี้เนี่ยตัวเขาใหญ่ขึ้น เพราะว่าได้เซ็นทรัลเข้ามาร่วมนั่นเองเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยคือ สามสิบแปด สาขาครับ ก็มีทั้ง ลัคกี้สุกี้ แล้วก็ ลัคกี้บาร์บีคิว เติบโตเนี่ยฮะจาก แปดสิบ ล้านบาทในปี หกห้า พอมาปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับในเวลาแค่ สอง ปี ปรากฏว่าทำรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสิบห้า ล้านบาทครับ ทีนี้ข้อได้เปรียบที่ทาง ลัคกี้สุกี้ พอ CRG เข้ามาถือเนี่ยก็คือเรื่องของเงินทุนสำหรับการขยายสาขาดีขึ้น ระบบบริหารจัดการระดับสากลเครือข่ายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลก็มี ซี อาร์ เอ็ม จากโปรแกรม The One Member ยี่สิบ ล้านสมาชิกก็ตามมาความเชี่ยวชาญจากการบริหาร ยี่สิบ แบรนด์ดังมีมาอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เค เอฟ ซี มิสเตอร์ Donut นะฮะ Auntie Anne's ชินคันเซ็นซูชิ จำนวนร้านทั้งสิ้นเนี่ยมี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ สาขาครับทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมูลค่าพอร์ตรวมกว่าประมาณหมื่นล้านบาทด้วยกัน ขณะที่สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยคือก็มีทางฝั่งของ เจมาร์ท อย่างที่บอกกันไปถือหุ้นอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่แค่การลงทุนทางการเงินแต่ยังมีการทำกิจกรรมการตลาดร่วมกันในกลุ่ม เจมาร์ท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้คะแนนสะสมแลกบุฟเฟ่หรือว่าการแจก gift voucher ซึ่งสะท้อนถึงการเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์มากกว่าแค่การถือหุ้นเฉยๆ เพราะว่า เจมาร์ท เนี่ยเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของเทคโนโลยีนะระบบเรื่องของ ซี อาร์ เอ็ม ต่างๆ ก็เลยนำเข้ามาจับก็ทำให้สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับทีนี้พาทุกคนมาย้อนดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าการแข่งขันหม้อสุกี้เนี่ยทั้งหมด สาม เจ้า เริ่มต้นจากทาง MK กับสุกี้ตี๋น้อย เพราะว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมาแรงมากๆ ส่วนสุกี้เจ้าเดิมอย่างทาง MK เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเจ้าตลาดแต่อยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหลอยลำเหลือเกินรายได้นี่ก็ดีอย่างต่อเนื่อง แต่พอมาคู่แข่งมาแบบนี้เนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวนะครับถ้าพูดถึงสงครามหม้อสุกี้นั้นแข่งขันกันอย่างดุเดือดในปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบห้า ครับ ตั้งแต่ช่วงของเดือนมิถุนายน เริ่มต้นจากทางสุกี้ตี๋น้อย ที่เขาเริ่มจากร้านเล็กๆนะครับ แล้วก็ขยายสาขามาอย่างต่อเนื่องทำโปรโมชั่นบุฟเฟ่ของกินนี่มีเยอะแยะมากมายครับ บางสาขามีการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้เดิมทีเนี่ยเจ้าตลาดอย่างทาง MK เขาก็ครองตลาดมายาวนานก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องของบุฟเฟ่แต่ทีนี้พอสุกี้ตี๋น้อยมาแรงปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็เลยตั้งออกมาเป็นโบนัสสุกี้นั่นเองเพื่อทำเป็น fighting brand นะครับในการที่จะขยายตลาดต่อสู้ รวมถึงมีเจ้าอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยอย่างลัคกี้สุกี้ ทีนี้ถ้ามาดูกันเนี่ยนะครับเรื่องของสงครามราคาถือว่าเป็นจุดตัดของการแข่งขันในครั้งนี้เลยนะครับก็ทำให้ในช่วงของไตรมาสสามที่ผ่านมามีผลออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกำไรหดทั้งคู่ฮะไม่ว่าจะเป็นสุกี้ตี๋น้อยแล้วก็ MK ครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมาย้อนรอยกันหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมาการแข่งขันในครั้งนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเกิดขึ้นจากโปรโมชั่นบุฟเฟ่ราคาพิเศษของทั้งสองแบรนด์ในช่วงของเดือนมิถุนายนปีหกแปดครับทำให้เกิดสงครามราคาที่ผลักดันยอดขายให้เพิ่มขึ้นแต่กลับส่งผลให้กำไรของทั้งคู่เนี่ยลดลงโดย MK เนี่ยนะครับมีการเปิดตัวโปรโมชั่นบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าสิบ นาทีโดยมีเงื่อนไขพิเศษสำหรับลูกค้าที่มา สี่ คนขึ้นไปที่จะได้ทานกุ้งแม่น้ำแบบไม่อั้นนั่นเองผมนี่ได้ทานมาแล้วนะครับเขากุ้งแม่น้ำแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยแต่เมนูเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยถามว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะฮะเพื่อที่จะแข่งขันกับทางสุกี้ตี๋น้อยนั่นเองเนี่ยนะครับเพราะว่าของเมนูอาหารต่างๆเนี่ยเขาเยอะมากเลยนะแต่ว่าคุณภาพเนี่ย MK เขาบอกโอ้โหของเขาแน่นกว่าเจ๋งกว่านั่นเองเนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยพอสุกี้ตี๋น้อยเห็นทาง MK เนี่ยมาลุกตลาดเรื่องของบุฟเฟ่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเขาก็เลยอัดโปรโมชั่นการตลาดเพิ่มเติมเข้ามาจากเดิมทีนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าบาทลดลงมาเลยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทฮะเฉพาะวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงประมาณ ห้าโมงเย็นนั่นเองครับเพื่อที่จะฉลองยอดผู้ติดตามครบหนึ่งล้านคนเขาบอกไว้อย่างนี้นะแต่จริงๆมันก็คือการแข่งขันทางด้านการตลาดนั่นเอง โดยผลกระทบเนี่ยแม้ยอดขายของทั้งสองแบรนด์จะเพิ่มขึ้นแต่ต้นทุนต่างๆเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะก็ทำให้มาจิ้นเรื่องของกำไรเนี่ยนะครับลดน้อยลงฮะส่งผลต่อผลประกอบการในช่วงของไตรมาสสามของปีโดยการแข่งขันในอนาคตเนี่ยนะครับกลยุทธ์สุกี้ตี๋น้อยจะใช้จุดแข็งเรื่องของความคุ้มค่าในขณะที่ MK เน้นเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบก็ตามที่อย่างผมได้บอกกันไปเลยโดยการแข่งขันในอนาคตจะต้องอาศัยเรื่องของการบริหารจัดการต้นทุนและระบบหลังบ้านที่ดีนั่นเองนะอีกด้านหนึ่งเนี่ยฮะปัจจัยเรื่องของตลาดสุกี้มีการแข่งขันสูงครับแล้วก็มีผู้เล่นหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่อย่างทางสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาก็โอ้โหเจาะตลาดไม่ว่าจะเป็นคนกลางวันนะคือกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเดิมที MK เขาก็กินรวบตลาดอยู่แล้วนะเขาไปแย่งชิงมาด้วยส่วนหนึ่งแต่ตลาดกลางคืนนะสำหรับคนที่บอกว่าโอ้โหเลิกงานดึกอยากที่จะทานสุกี้ก็มาทานได้ด้วยเช่นกันแล้วเมนูอาหารนี่เขาเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็มีของหวงของหวานด้วยน้ำก็อยู่ในโปรโมชั่นนะฮะ โดยถ้ามาดูกันสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยนะฮะมีการโพสต์ยอมรับกำไรลดลงแต่ลูกค้ากลับเพิ่มมากขึ้นเฮ้ยโอ้โหพอได้ยินแบบนี้มันคล้ายๆเหมือนเสื้อยืดยืดเปล่าหรือเปล่านะครับที่โอ้โหยอดขายนี่เพิ่มมากสูงขึ้นนะฮะแต่ว่ากำไรเหลือ นิดเดียวอยู่ประมาณล้านนึงแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่มขึ้นก่อนหน้าคือ CEO ของยืดเปล่าเนี่ยเขาก็บอกนะว่าไม่แคร์เพราะว่าเนื่องจากว่าด้านหนึ่งเนี่ยคือเป็นการสร้างฐานทางด้านการตลาดเนี่ยนะครับทำให้คนรับรู้เรื่องของแบรนด์มากขึ้นคนมาใช้ยืดเปล่ามากขึ้นเช่นกันกับทางสุกี้ตี๋น้อยโอ้โหบ่อย่านเลยเขาบอกว่าโอ้โหถ้าถ้าเรื่องของการที่เขากำไรลดลงขนาดนี้แต่ว่าทำให้ฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นมันเป็นเรื่องดีฮะมาดูเรื่องของสาขาต่างๆกันบ้างของทั้ง MK แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยนะครับณสิ้นเดือนตุลาคมปีนี้นะครับมีสาขารวมทั้งหมด เก้าสิบหก แห่งสำหรับสุกี้ตี๋น้อยครับแบ่งเป็นสุกี้ตี๋น้อย แปดสิบหก สาขาแล้วก็ตี๋น้อย บี บี คิว นะครับเจ็ดสาขาแล้วก็ตี๋น้อยโกหนึ่งสาขาโดยในเก้าเดือนแรกของปีหกแปดที่สุกี้ตี๋น้อยทำกำไรสุทธิแปดร้อยสามล้านบาทเจมาร์ทเนี่ยนะครับได้รับส่วนแบ่งจากกำไรทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งครั้งนี้เองเนี่ยไม่ใช่แค่การลงทุนทางการเงินนะฮะแต่ว่ายังมีการทำกิจกรรมการตลาดร่วมกันในกลุ่มของ เจมาร์ท อย่างเช่นการใช้คะแนนสะสมแลกบุฟเฟ่หรือว่าการแจก gift voucher ก็สะท้อนถึงการเป็นพันธมิตรเชิงกลยุทธ์หรือว่า synergy มากกว่าเป็นการถือหุ้นเฉยๆนั่นเองคือถ้าไปดูตัวหุ้นของ เจมาร์ท เนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงของปีสองปีก่อนหน้าเนี่ยนะครับดูทรงแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งภาวะตลาดหุ้นที่ไม่ดีแล้วตัวหุ้นเองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างมีปัญหาแต่ว่าเขาก็ได้มีการเข้าไป acquire ถือหุ้นในส่วนของสุกี้ตี๋น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีการขยายสาขาแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยใช้เรื่องของเทคโนโลยีของทาง เจมาร์ท เองเนี่ยทำระบบ ซี อาร์ เอ็ม เข้าไปเติมเข้าไปในส่วนของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยนะครับที่ทำเรื่องของ chain ร้านอาหารนั่นเองครับก็ส่งผลดีนะก็ทำให้การ synergy เติบโตแม้ที่ว่าผ่านมาเนี่ยนะครับการเติบโตของรายได้บริษัทกลุ่มนี้อาจจะดูน่าดึงดูดนะแต่ว่าสงครามราคาที่เกิดขึ้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าอัตราเรื่องของกำไรเนี่ยอาจจะไม่ได้โตเสมอไปนะครับแม้ว่ายอดรายได้จะเพิ่มมากขึ้นสาขาจะเพิ่มมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการตัวเลขนั่นเองเนี่ยนะครับต้องดูทั้งตัว Balance Sheet พี แอนด์ แอล รวมทั้ง Cash Flow ของธุรกิจให้ดีนะครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วทุกคนล่ะมองอย่างไรกันบ้างสำหรับการแข่งขันหม้อสุกี้เดือดแบบนี้ทาง MK สุกี้แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ